สวัสดีครับผมอู่ปอนช็อปอีกแล้วครับผมวันนี้จะพามันลั่นๆกับนี่ครับ ป้ายแดงนะครับผม ป้ายแดงรถวิ่งหกร้อยโลนะครับคันนี้มาจัดชุดโปร เก้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมวัด boost ด้วยนะครับมาดูครับผม นี่ครับ ชุด เก้าพันเก้าร้อย หนึ่งนะครับผม นี่ได้กระป๋องครับกระป๋องท้ายแรง อุด อี ซี อาร์ ครับอ่าเราจะทำท้ายแรงแล้วก็อันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมวัด boost นะครับแล้วก็มี remap นะครับ remap step หนึ่งนะครับแล้วก็มีแก้ระบบวาล์วลอยนะครับผมอ่าอันนี้รถป้ายแดงครับเขายังรีบแก้ระบบวาล์วเลยครับผมไปเดี๋ยวไปฟังเสียงเบื้องต่ำครับผม นี่ จะลั่นๆประมาณนี้นะครับผม อ่านี่คือชุด เก้าพันเก้าร้อย นะครับถ้าลูกค้าสนใจเป็นเป็นชุดยอดฮิตเลยครับของรถ หนึ่งจุดเก้า นะครับชุดเอ่อเขาเรียกว่าอัพม้า อ่าจาก ร้อยกว่าก็จะเป็นสองร้อยตัวเลยก็ได้ครับไปเดี๋ยวเราไปชมความแรงนะครับผม นี่ครับผม หกร้อยสิบเพิ่งออกมาสดๆเลยครับ มาเอามาชมความแรงครับผม อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ขึ้นไวมาไวแรงกว่าเดิม บูทนิ่งๆท้ายลึกๆครับผม ตั้งไว้ก็ ยี่สิบเก้านะครับให้มันพอดีขยี้ไปครับแบบนี้ไม่มีขาดครับขับสนุกได้ครับผมกับแค่ชุดเริ่มต้นของเทอร์โบเดิม หนึ่งจุดเก้า นะครับ อ่าแรงไหม บอกแล้วว่าแรง ใช้งานง่ายด้วย โอเคนะครับผมส่งรถครับผมบลูพาวเวอร์ป้ายแดงชุดโปร เก้าพันเก้าร้อย ถ้าสนใจทำรถติดต่อสอบถามนะครับอู่ปอนช็อปอุดรศูนย์ เก้า แปด สอง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า แปดครับขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกันวัยรุ่น